โกอาโกกินยานี้แล้วเป็นไงบ้างคะอาโกคือว่าเขาเขาเป็นต้อ
กระจกค่ะ
กระจก ว่าแล้วก็หมอเขาบอกว่าจะให้ผ่ารออีกแปดเดือนรออีกอีกสิบอ่าเดือนสิงหาเนี่ยจะผ่า
อีกแปดเดือน ถึงจะได้ผ่าจ้ะ
แล้วก็เลยระหว่างรอก็เลย อาโกบอกว่าให้หายาให้หายาบำรุงสายตามาช่วยหน่อยระหว่างรอผ่าแล้วกินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จ้ะใช่ยังสายตาช่วย จ้ะ อาการก็ดีขึ้น เริ่มเห็นมั่งแล้ว แต่ยังไม่ชัดดี ตัวตัวหนังสือต้องใส่แว่น แต่ถ้าพูดถึงไม่ต้องดูตรงสือมองเห็นชัด ตัวเลขตัวอะไรเห็นดี
อืม
แต่หมอเขานัดอีกแปดเดือนจะผ่า
ค่ะ
ต้องดูอาการอีกทีหนึ่ง
อ่าก่อนหน้านี้ก็กินตัว ขวดสีดำๆมาเนาะ
จ้ะกินตัวสีดำ
อ่าไปกินกินไปกล่องหนึ่ง
ๆจ้ะเป็นหนึ่งกล่องแล้วก็
แล้วก็แล้วก็กินตัวสีเขียวๆเนี่ย
จ้ะสีเขียวหมด
ไอฟอร์มูล่า
จ้ะหมดไปสามกล่องกล่องนี้กล่องที่สี่
อ่า ก็กะว่าจะซื้อแค่แค่แค่กินก็กินแค่ประมาณไอ้กล่องสีเขียวนี้กินแค่หกหกกล่องพอก่อนเพราะเดี๋ยวจะถึงวันผ่า
หกกล่อง จ้ะ อีกหกกล่องแล้วก็พอก่อนจ้ะ
ก็น่าจะช่วยได้ อืม
พอมันดีขึ้นเดี๋ยวหมอก็นัดแล้วไปผ่านี่ยังไม่ผ่ายังไม่รู้
ค่ะ
ต้องดูอาการอีก